พี่น้องมากินตามกับปุ้น้ากันสภาพหน้าตายุ่งเยิงขนาดเลิกงานแล้วกบเมื่อยนะแต่ว่ากบจำใจพี่น้อยไม่กับข้าวกับน้ําไว้กินเมื่อ่นมืออน้อต้มกุ้งมาเลยนะแต่ตัวใหญ่คนขยันนี่ยูไช่มันขยันยูช่เมันกับขยันพี่น้อยขยันเมื่อยขานาดแต่ว่ากับขยัน น้ำก,กันเก็ดพักเก้ามากินเก้าแก่ขนาดไหนเก้าออกขนาดเอาคักเขาแน,าน,านา่เลิกงานไปเป็ดมงเช้าเลิกใบสามนั่งรถเมล์ไปทาว่าไกาบอชิดแปดนาทีนี่แหละโบได้ไก่เลิกงานวันที่ใบสามแล้วกับมื่อนี้กับเฮธานเฮธนีไปซะแล้วกับจีไปเข้างานใบสองทุ่ม เลิกกับสี่ห้าทุ่มนี่แหละพี่น้องกับพ่อไล่ชั่วโมงปันในกินข้าวอะไรอยู่บ่นให้เวียกแต่ว่ากับคื่ว้าแเ้านมเสาวนาบ่ได้กินกินอาหารฝรั่ง ี่ไปใช่นาะต้มกอกต้มกุ้งอันเห็ดปีหมอกปีนเนื้อหมูไว้พี่นอกมาแบก็กมาดเด็อนมันจิบดเดมเมื่อยเมืยขนาดไหนเมื่อคืนนี้กับปูกินหอวเขา้า สลัดตัวใหม่กับนี้นะแต่ว่าจะกินตัวเก่านี่ก่อนทำพวกกินกะจิทิม โนี่สดไหลสดจะไม่ว่าแขนงแย่ต้มอ,อ่าวโดดมาได้เนี่ยแหลเวียดกับเขาค่อยเมื่อยพี่น้องเพราะว่าโบาได้เก็บยางร่าง,างมีนแผนกล่าง ประมาณว่าหัวหน้าบอกเอาปลามาขนาตัวเขานี้ตสินะใส่ถาดใส่ถาดแล้วก็เอาวันน้ำมันนี้กับเจ้าเกี่ยวครับอันกระเทียมพนพี่น้องแล้วก็เทเทลังจานกับเกลือเข้าเตาเมื่อหนึ่งลายร้อยโลพี่น้องเอ้ย ถามว่าเมื่อยเ็บได้เมื่อยว่นนะดอกหนูนแต่มันมันเจ็บตีนเพราะว่าอย่างนนเกือบเขาเจ้าค่อนข้างจะแบบวัดแข่งพี่เนอะเรามีเกือบมีเกือบมีเสื้อพงเสื้อผ้าการแบบว่าเวลาเขาล้มแข็งข่าวีิบ่ิหักประมาณนั้นอ,อยากกินตีนคุงเลยื้านาก็ นนเมื่อ,อไหร่เข้ากับบกินเอานอนนําลูกลูกกระทาถา,าบอกว่านอนเตีหัวค่าอาบน้ำได้กินได้มานั่งกินขา้าวไปนอนนําลูกลูกก็ให้อาบน้ำไัเนี่ยโอ้ยพ่อบอกอาบน้ำให้สี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มพาไปจนตีหนึ่งหลับเลยบวนอนบอก,กินข้าวเลยูดตื่นมากินวันข้า เ uh ดี huh, ๋นวพ่อน้องปด้วยกินแล้วกับชี่หกโมงแล้วเข้างานส่วงค่มของเา หยแต่มือเดียวบนมือเดียวสำนะคืนเดียวอยุดตั้งแต่เมื่อวันอันสุกตอนเยน็นัสงกฉันไปเฮ็ดงานมาแล้วกับ่ได้แปดต่อ เพราะว่าจันทอดวันพระฤหัสทันเลิกงานจากโรกกงพยาบาลแล้วก็ทีไปมหาวิทยาลัย่อแต่ว่าวันศุกร์ข,ขา้าอันหยุดให้เพราะว่าวันเสาร์ตอนเสาร์นะเก็ต้องได้ไปเฮ็ดงาน,นเฮ็ดกับเป๋าให้เฮียนตอนเสาร์เฮ็ดแล้วก็วางไว้เลยไหล ทอดคงทอดไข่ให้แบบบุฟเฟ่นะพี่น้องวางใส่ยถาดความฮวนแล้วก็บอดวงมันที่มีความฮวนแล้วก็เปิดไฟให้นักเรียนมาตักกินเก็บ้างแค่นั้นแหละ 怎么了？嗯嗯嗯 ชมนกระพาแล้วะเพชรมักดูดข้าว,วามันพี่เนาะหัวยเนี่มักท่อข้าวมันเลย กินยามได้แซ่บยามร้านห้านี่ กลับสุดท้ายแล้บอไว้เล้วพี่น้องเพชรกลับไปถัปงเสีบเซ็ดความเหรไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย